มาเดี๋ยวพามาดูที่พักพัทยาเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ และทุกหลังติดริมน้ำแบบนี้เลยค่ะทุกคนคืนละ 1,500 บาท feel เหมือนอยู่เวียดนามค่ะ
<laughs>
<laughs> เสิร์ฟแบบนี้เลยเหรอ
โอ้ดีครับหมูกระทะที่พัทยานะทุกคน
เสิร์ฟแบบใหม่แบบสับค่ะ หลายคนคิดว่าอยู่เวียดนามแต่ไม่ใช่อยู่พัทยา
ใครมาวันหยุดศุกร์เสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ฟรีหมูกระทะ
ฟรีหมูกระทะแล้วตอนเย็นเขามีดนตรีสดให้ฟังด้วย บรรยากาศชิลมาก ใครอยากเห็นห้องแล้วตามมาดูกันเลยจ้า
มานี่ทุกคนหลังนี้เลยหลังสีส้มนี่เลยมาเดี๋ยวพาไปดูห้องกันใครอยากดูห้อง
ตามมาเลย
นี
หุยทุกคนบรรยากาศดีมาก
่ เนี่ยติดริมน้ำแบบนี้เลย
ใช่บรรยากาศดีมากทุกหลังติดริมน้ำเลยนะ
อันนี้อยู่ที่ไหนพี่ดาว
บ้านฟาร์มรักพัทยาค่ะ เป็นที่พักพัทยาเพิ่งเปิดใหม่เลยค่ะ บรรยากาศดีมาก
สำหรับบ้านฟาร์มรักพัทยานะครับเป็นที่พักที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะบรรยากาศติดริมน้ำทุกหลังเลยนะครับบ้านพักจะมีหลายแบบมากเลยครับและไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือการมานั่งกินหมูกระทะหมูกระทะเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาแบบบนเรือกระด้งเลยนะครับมาเสิร์ฟถึงหน้าห้องพักเราเลย
มาเดี๋ยวพาไปดูข้างในห้อง
นี
เฮ้ยทุกค่ นเฮ้ยห้องน่ารักมาก
หลังนี้เลย แล้วดูบรรยากาศห้องนั่งเล่นซะก่อน
คือมีทั้งหมด2ชั้นนะ ชั้นล่างจะเป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยอะ
นี่นะครับแล้วดูบรรยากาศนะจะมีโซฟาอยู่มุมนี้
ใช่
น่ารักมาก
อันนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นนะ มีทีวีตรงนี้ด้วย ห้องตกแต่งได้น่ารักมากเลยอะ
นี่ครับมันจะเป็นบ้านฟาร์มนะหลังนี้นะใครว่าน่ารักบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อย มาเดี๋ยวพามาดูต่อว่าข้างในเขามีอะไรให้บ้าง
นี่นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยนะ
ใช่ มีทีวี แล้วก็มีพัดลมให้ด้วย มีมุมนั่งเล่นโซฟาตรงนี้ แล้วมาดูมุมนี้เธอ เนี่ย มีตู้เย็นให้ด้วย
มีตู้เย็นพร้อมเลย
คือเราซื้อของมาแช่ได้นะ แล้วมีกาแฟโอวัลติน แล้วก็กาต้มน้ำร้อนให้ด้วย
นี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องกลัวร้อนเลย
มีแอร์
มีแอร์ให้
นี่ แล้วมาดูนะ มุมนี้มีอะไร เขามีไดร์เป่าผมให้ด้วย แล้วก็มุมเก็บของตรงนี้แขวนเสื้อผ้าได้ค่ะ และยังไม่หมดนะ เขามีกระติกน้ำแข็งให้ด้วยนะคะ ซื้อน้ำแข็งมาแล้ว ที่นี่เขามีกระติกน้ำแข็งให้ใส่ด้วยค่ะ
นี่นะครับ
มาดูมุมนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำนะคะ ทุกคน เขาจะแยกสัดส่วนนะ อันนี้จะเป็นห้องส้วมส่วนตรงนี้ จะเป็นมุมอาบน้ำ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
นี่ครับไม่ต้องกลัวหนาวเลย
ใช่
ยังไม่หมดยังไม่หมดในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์อาบน้ำให้
คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำครบนะ
แปรงสีฟันก็มี
ใช่ แชมพูสบู่หมวกอาบน้ำก็มีครบเลย
ไม่ต้องเอามาเองเลยเนี่ยครับเดินออกมาตรงนี้นะครับชอบมุมนี้มากเลย
บรรยากาศดีมาก
แล้วเดินออกมาเนี่ยครับเราจะเห็นแบบบรรยากาศติดริมน้ำเลย
ไฮไลท์ที่นี่ก็คือการมานั่งเรือกระด้ง ไม่ต้องไปไกลถึงเวียดนามเลยนะ ที่นี่เขามีเรือกระด้งให้ลองนั่งด้วยค่ะทุกคน
แล้วถ้าสมมติว่าใครมาแบบช่วงที่เขามีวงดนตรีสดเนี่ยเขาจะเล่นเป็นเวทีกลางน้ำเลย
คือแบบกินหมูกระทะไปแล้วนั่งฟังดนตรีไปโอ้โหชิลมาก
แล้วหมูกระทะที่นี่ไฮไลท์พิเศษอะไรพี่ดาว
ไฮไลท์พิเศษคือฟรีหมูกระทะ ถ้ามาพักวันหยุดทุกคนศุกร์เสาร์เขาจะได้หมูกระทะแบบฟรีๆเลย นั่งกินหมูกระทะแล้วก็ฟังดนตรีสดโอ้โห ฟินชิลมากค่ะทุกคน
นี่นะครับแล้วความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของหมูกระทะที่นี่คือ
เขาเสิร์ฟหมูกระทะแบบนั่งเรือกระด้งมาเลยนะไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะทุกคน
นี่มาตรงนี้เลยมาเสิร์ฟตรงนี้เลย
ใช่มาเสิร์ฟถึงหน้าห้องและยังไม่หมดนะเขามีกิจกรรมให้อาหารแพะด้วยถ่ายรูปเล่นกับน้องได้และมีไก่ด้วยถ่ายรูปกับไก่หรือให้อาหารไก่เราสามารถตกปลาหน้าห้องได้ด้วยค่ะทุกคนยังไม่หมดเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนจะเป็นยังไงเนี่ยจะมีชั้น2นะครับ
เนี่ยด้านบนจะเป็นห้องนอนนะ
นี
ใคร่ว่าห้องน่ารักคอมเมนต์มาหน่อย
อันนี้เป็นห้องนอนนะทุกคนนะ
ห้องนอน
น่ารักมากเลยเป็นบ้านฟาร์มเนาะเป็นบ้านฟาร์ม
ตกแต่งน่ารักมาก
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศข้างล่างนะครับเห็นไหมทุกคนโซฟาน่ารักน่ารักเนี่ยแล้วก็เดินออกมาเนี่ยจะมีแบบเป็นบ้าน2ชั้น
คือใครว่าน่ารักคอมเมนต์กด1มาหน่อย
เดี๋ยวให้ดูห้องแบบเต็มๆเลยเนี่ยนี่ครับเป็นบ้าน2ชั้นแบบนี้เลยนะ
คือดาวชอบบรรยากาศตอนเย็นมากเลยทุกคนเนี่ยเดินออกมาเนี่ยบรรยากาศติดริมน้ำชิลมาก
แล้วเป็นบ้านสีๆนะทุกคนนะอันนี้จะเป็นบ้านสีส้มมีบ้านสีม่วงสีแดงสีเหลืองยาวไปถึงนู่นเลย
น่ารัก ที่นี่คือบ้านฟาร์มรักพัทยาราคานะคะวันธรรมดาวันจันทร์ถึงพฤหัสราคาจะอยู่ที่ 1,500 บาทส่วนราคาวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์คืนละ 1,900 บาท
ใครมาวันหยุดศุกร์เสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ฟรีหมูกระทะ
ฟรีหมูกระทะแล้วตอนเย็นเขามีดนตรีสดให้ฟังด้วยบรรยากาศชิลมากตอนเย็นทุกคนที่พักเขามีโปรด้วยนะกดแชร์เพจของที่พักและจองที่พักผ่านเพจเขานะคะทุกคนก็จะได้โปรโมชั่นฟรีหมูกระทะไปเลยค่ะทุกคน
ใครอยากกินหมูกระทะฟรีทำตามนี้เลย
ใช่ทำตาม2ขั้นตอนนี้ง่ายๆเลยค่ะก็จะได้กินหมูกระทะแบบฟรีๆเลยนะ
เนี่ยเป็นโปรโมชั่นของทางที่พักนะช่วงนี้นะ
ใช่ค่ะทุกคนเนี่ยถ้าดูแล้วชอบนะคะอยากตามมานะคะที่นี่เลยบ้านฟาร์มรักพัทยาค่ะทุกคน
เป็นอีกหนึ่งที่พักเลยนะครับที่เหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาแบบคู่รักมาแบบครอบครัวมาแบบกลุ่มเพื่อนได้หมดเลยนะครับอยู่ที่พัทยานะครับเป็นที่พักที่เพิ่งเปิดใหม่เลยสำหรับใครที่อยากมาพักที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์แล้วก็พิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับหรือไม่ก็ช่องทางการจองอยู่ด้านบนนี้นะครับผม
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ